ในปัจจุบันนี้มันเป็นเรื่องที่จําเป็นจะต้องทำนะไม่ใช่บ่าควรทำและต้องทําเพราะอะไรเพราะว่าสภาวะการ3ปีย้อนหลังจํานวนของพระเนนลดลงพะระลดเนนลดเมื่อปริมาณลดลงคุณภาพที่อยู่กับตัวปริมาณเนี่ยก็พลอยลดลงไปด้วยจําเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเติมเต็มเข้าไปเมื่อมีพระไม่เนน้อยเราก็ต้องคิดวิธีการทําไมเราจะมีพระมากก็ต้องบวช ตอนนี้ต้องเติมปริมาณเข้ามาเสร็จแล้วก็พัฒนาศักยภาพหรือคุณภาพให้เกิดขึ้นเพื่อจะดำรงพระศาสนาของเราให้ยืนยาวนานต่อไป ช่วงระยะเวลาที่นักเรียนได้ทําการปิดภาคการเรียนการสอนปิดเทอมเนี่ยก็ได้มาส่งเสริมให้เยาวชนลูกไทยหลานไทยที่มีศาสนาพุทธในหัวใจนั้นได้เข้ามาบรรพชาเป็นสาม,มนเณรหมู่ภาคฤด,ดูร้อนท่ามกลางสถานการณ์โควิดเราก็ต้องคิดในเรื่องที่จะสร้างบุคลากรของพระพุทธศาสนา อย่างน้อยเยาวชนที่จะเติบโตมาไปวันข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นกำลังของชาติแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราหวังไว้ก็คือจะเป็นกำลังของพระศาสนานะถ้าเราไม่คิดไม่อ่านไม่ทำขึ้นมาเนี่ยก็จะไม่มีบุคลากรที่จะมารองรับสืบต่อพระพุทธศาสนาปีนี้ก็เลยได้จัดมีการบรรยายธาม,มาเนรหมู่ภาครุรถทั่วประเทศนะเพื่อเป็นการปลูกฝังคุณธรรม ให้กับเยาวชนลูกหลานของคนไทยที่มีพระพุทธศาสนาเป็นเรือนใจเนี่ยให้เขาได้มีอุปนิสัยเพราะถ้าหากว่า,ามีลูกมีหลานแล้วไม่มีกระบวนการการฝึกฝนโดยเฉพาะเอาหลักของศาสนาที่เราปู่ย่าตายายได้มอบให้แล้วเราก็นับถือมาเนี่ยเอามาเป็นแนวทางในการฝึกในการปฏิบัติลูกหลานของเราก็จะโตไปอย่างไร้ทิศท,ทางนะ ทำให้เห็นว่าการที่จะทําสังคมให้หน่าอยู่แล้วก็พึงปรารถนาเนี่ยก็ด้วยการกระทําโครงการบรรพชาสามเณรหมู่ภาคเรือร้อนหรือการอบรมธรรมต่างๆที่เราจะต้องสร้างต้องทําเพื่อเป็นการสร้างศักยภาพของบุคลากรชาวพุทธเราที่จะไปรองรับในอนาคตเพราะนั้นถ้าเราฝึกไปเขาเกิดศรัทธาเกิดสภาวะเขาอยู่ต่อ น,นี้เป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาแน่นอนน่ในระยะที่จะต้องศึกษาเรา่เรียนเกิดความรู้ต่อไปก็เป็นกําลังของศาสนาอันนี้คือผลที่มันจะเกิดขึ้นในคตแต่มันต้องมาจากเหตุของการหล่อหลอมตรงนี้แต่แม้ไม่ได้บวชอย่างที่ว่าอาจจะบวชวันสองวันสามวันก็ช่างแต่ก็ได้ชื่อว่าสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาเพราะเขามาเป็นเนื้อของศาสนาเป็นเป็นบทบาทเป็นลมหายใจของพระพุทธศาสนาเขาว่าต้องยอมรับว่าพระเนี่เป็นลมหายใจของพระพุทธศาสนาน ยิ่งมีลมหายใจแรงเท่าไหร่ก็แสดงว่าเรายังมีชีวิตอยู่ชีวิตอยู่ก็เหมือนกับศา,าสนามีชีวิตอยู่เเดียวจึงชื่อว่าสืบทอดพระพุทธศาสนาแล้วถ้าหากว่าเขาศึกษาเราเทศไปสิ่งใดที่เขาได้รับการอบรมสั่งสมมันเป็นเรื่องความประทับใจเป็นความดีใช่ไหมเขาก็จะมีสิ่งเหล่านี้แหละเป็นเรือนใจในการคลองกายของเขาในในขณะที่สมเป็นสมัยคารวะและเติบโตต่อไปั้งหน้าถ้ามีโอกาสมีเวลาเขาก็จะกลับมาสู่ความสุขที่เขาเคยได้รับจึงเชื่อได้ชื่อว่า เป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาไม่ผิดแล้วก็ขอเชิญชวนสทธาสาธุชนทั้งหลายที่ได้ชมได้ฟังอยู่เนี่ยไ,ได้ช่วยกันสนับสนุนเถอนะนะ ช่วยกันปลูกช่วยกันฝังช่วยกันสร้างนะเราสร้างอย่างอื่นเราสร้างกันมาเยอะแยะมากมายตึกรามบ้านช่องแต่ว่าสิ่งที่สําคัญที่สุดนะที่จะไปทําให้สังคมเรามันมีคุณภาพมีคุณค่าคือการสร้างบุคคลที่จะไปบริหารตึกบริหารกิจการอะไรต่างๆเนี่ย เรายัางสร้างน้อยเพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนให้ญาติโยมทั้งหลายเนี่ยได้หันกลับมาช่วยสร้างคนในชาติของเราให้มีคุณภาพด้วยการเอาเข้าสู่พระพุทธศาสนาแล้วก็ให้เขาศึกษาหลักธรรมปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนก็จะเป็นบุคลากรที่พึงประสงค์ในอนาคตในในหลักของพุทธศาสนาท่านวางหน้าที่ของพ่อของแม่ไว้ห้าประการหึห้ามจากความชั่วสองให้ทำความดี สให้ศึกษาศิลปะวิทยา4ีหาคูร่ครองให้แล้วก็มอบบรดกให้ในในใน,ในการรัสมัยเพราะฉะนั้นในหน้าที่ของท่านที่ท่านห้ามชั่วนี่ก็คือการเอาลูกเข้ามาสู่ในคุณธรรมอย่างเงี้ยเป็นการวางลูกของเราในแนวทางที่ถูกต้องก็คือให้เว้นจากชั่ว2ให้ทําดีแล้วก็ให้ศึกษาศิลปะวิทยาซึ่งจะเป็นอุปกรณ์ให้เขาอยู่ในโลกนี้อย่าง อย่างอย่างถูกต้องแล้วก็งดงามไม่ต้องไม่ต้องพัดหลงไปกับอบายามุขต่างๆเพราะฉะนั้นจึงเป็นการสร้างลูกของเราให้มีคุณค่าแล้วอาตมาก็ถือว่าเป็นมหากุศสที่จะได้บุคลากรที่จะมาเสริมเติมเต็มในพระพุทธศาสนาเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาในความเป็นพ่อเป็นแม่ที่ที่ยกเอาลูกมาไว้ในเส้นทางที่จะเดินไปถึงเป้าหมายอย่างไร้ปัญหา อาตมาถือว่าเป็นมหากุศลของพ่อแม่กับพร้อมกับทั้งโยมที่ให้การสนับสนุนเนี่ยที่ไม่ใช่ลูกก็จริงไม่ใช่หลานก็จริงแต่เรามาร่วมกิจกรรมอย่างนี้ถือว่าเราเป็นผู้ร่วมเป็นผู้สมทบในในการที่พ่อแม่เขาอนุญาตให้ลูกเขาบวชให้ให้ลูกหลานเขาบวชเราไม่มีลูกวลาแต่เราสมทบไปกระบ,บุญกับเขาเหมือนอุปมาเหมือนขึ้นรถไฟเขาขึ้นตู้หน้าแต่เราขึ้นตู้ที่สองที่สามก็ได้ถึงเป้าหมายเช่นเดียวกัน